วางดอกไม้บนพานปักธูปในถางนะคะโพนโพทองให้ท่านร่วมทำบุญให้พ่อให้แม่ปักที่ต้นกันก่อนนะคะผ้าสามสีกับแผ่นทองท่านนำเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ
วัดเจดีย์ วัดคุณไข่ท่านไข่ท่านไข่
เชิญได้เลยนะคะท่านที่เข้ามากราบไหว้สักการะขอพรให้ไข่เข้ามารับธูปสามดอกดอกไม้หนึ่งช่อแผ่นทองหนึ่งชุดโพนโพทองอย่างละหนึ่งนะคะผ้าสามสีหนึ่งชุดนะคะ กราบไหว้สักการะขอพรให้ไข่เชิญทางนี้กันก่อนได้เลยนะคะ เข้ามารับธูปสามดอกดอกไม้หนึ่งช่อแผ่นทองหนึ่งชุดโพนโพทองอย่างละหนึ่งนะคะผ้าสามสีหนึ่งชุดนะคะเข้ามารับกันได้เลย รับได้ทุกจุดเลยนะคะรับได้ทุกจุดเลย การกราบไหว้ขอพรธูปสามดอกไม้หนึ่งแผ่นทองหนึ่งโพนโพทองอย่างละหนึ่งและก็ผ้าสามสีหนึ่งชุดนะคะ หยิบได้เลยค่ะแล้วแต่ร่วมบุญศรัทธาหยอดตู้ได้เลย ขอพรธูปสาม ดอกไม้หนึ่งแผ่นทองหนึ่งโคนโพทองอย่างละหนึ่งนะคะ และก็ผ้าสามสีหนึ่งชุดนะคะ
วันแน่เลยครับที่ที่มันเหลือเล็บอยู่นะครับซึ่งนี่เหลือมันจะแห้งเหลือมันจะเป็นก้อนเลยครับมันจะแห้งซึ่งอ่ามันจะไม่เป็นมันไม่เกี่ยวเป็นแผลเป็นกันดีนั่นนะครับอันนี้ครับ มันอ่าหลุมข้าวผมมันอ่ามันเด็กๆอ่าแฟนผมมันเกิดปีนี้ผม
หลวงพ่อกลวย หลวงปู่โต๊ะฮะ หลวงพ่อกลั่น หลวงพ่อพรหมฮะ หลวงปู่มั่น หลวงปู่ทิมครับ หลวงปู่ทวดนะ หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่ออุตมะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ
กราบไหว้สักการะขอพรให้ไข่เสร็จแล้วนะคะ
หลวงพ่อปานวัดบางนมโค
ท่านจะร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดถวายไข่
หลวงปู่สวง
ลอยเทียนศีลรับประจำวันเกิด
หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
เติมน้ำมันตะเกียง
พ่อท่านคล้าย
หรือร่วมทำบุญกับเบื้องนะคะ
หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่
ทำบุญหรือใจก็ได้นะคะ
พ่อท่านคล้ายอีกแล้ววาจาสิทธิ์
ที่ดินถวายวัดถวายไข่
สมเด็จโตครับ
ให้ท่านเข้าไปเขียนชื่อจำนวนเงินนามสกุลนะคะ
สมเด็จโตสององค์เลย
ที่แจ้งเจ้าหน้าที่
หลวงปู่ทวด
ที่จะออกโฉนดที่ดินนะคะ
หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ไอ้ไข่นะคะ ซื้อที่ดินถวายวัดถวายไข่
หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย
บาทนะคะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงแม่มีด้วย หลวงพ่อเจริญวัดเทพศิรินทร์ พระพุทธโฆษาจารย์
ไม้หนึ่งช่อ
หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อทองวัดราชโยธา หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา ปราจีน หลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อเงื้อมหลวงพ่อเงื้อม หลวงพ่อสดหลวงปู่ดู หลวงพ่อทองวัดราชโยธาอันนี้ซ้ำ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว หลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงพ่อเงินหลวงพ่อจงวัดต่างนอกองค์สุดท้าย กี่องค์ พระอุโบสถฮะ แหมสวย มีศาลาลายรอบๆศาลา ศาลารอบรอบโบสถ์ สี่ทิศ นี่มีไก่ฮะไก่ มีไก่ ตัวเบลเลอร์อยู่นี่ วัดใหญ่โตเลยฮะอย่างนี้ บริเวณวัดใหญ่โต บารมีคุณไข่อะ บารมีท่านไข่นะเรียกท่านไข่ฮะ สร้างวัดให้ใหญ่โตเลย อืม นี่ผมยืนในศาลาร่มหน่อยไม่ไหวร้อน ร้อนประหลอดแตกเลยพักนี้ หมุนรอบทิศนะ
คนขึ้นเยอะนะ คนขึ้นเยอะ มีเป็นร้อยไร่เลย แล้วนั่นนั่นเขตวัดเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะเขตวัดเหมือนกันค่ะ
อ๋อเห็นมันรั้วล้อมรั้วตรงนี้ผมนึกว่ามี
เมื่อก่อนเมื่อก่อนคือกั้นไอ้รั้วเนี่ยเป็นกั้นไอ้คลองอะค่ะ
อ๋ออ๋อมีคลองตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะที่กั้นตรงเนี้ย
อืม
ฝั่งนู้นก็จะมีอันนี้เป็น
ครับใช่ครับใช่ ท่านไข่อะท่านไข่ ท่านไข่องค์องค์แรกครับผม
ท่านที่เข้ามากราบไหว้สักการะขอพรไอ้ไข่เชิญทางนี้ได้เลยนะคะ เข้ามารับธูปสามดอกดอกไม้หนึ่งช่อผลทองหนึ่งชุดโคนโพทองอย่างละหนึ่ง แล้วก็ผ้าสามสีหนึ่งชุดนะคะ
อืมเข้าผ้ามานุ่งให้เอาผ้ามาห่มให้
ท่านที่แก้บนใช้ธูปดอกเดียวอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ใช้นะคะ การกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ธูปสามดอกไม้หนึ่งแผ่นทองหนึ่งโพนโพทองอย่างละหนึ่งแล้วก็ผ้าสาม
ได้ครับได้ครับ
หนึ่งชุดนะคะ
เข้ามาในเต็นท์ เต็นท์ท่านไข่ ทำเป็นเต็นท์ ใหญ่เลย อันนี้ก็มีทำบุญ อธิษฐานประทีป นี่พระบรมสารีริกธาตุครับ <coughs> พระบรมสารีริกธาตุ นั่นก็พระใหญ่นั่นก็ พระใหญ่นั้นจำลองมาจากพระประธานในโบสถ์ครับ แล้วก็มีท่านไข่ยืนอยู่องค์เล็กๆด้านหน้านั้น อันนี้เกศครับ ให้ทำบุญทำบุญเกศของพระ เปลวปัญญาผูกผ้า พระเกศบูชาพระเกศ นี่ก็เป็นท่านไข่ ท่านไข่องค์องค์องค์แรกองค์แรก นี่องค์แรกเลย องค์เล็กๆนี่ นี่องค์จำลองทั้งหลาย องค์จะเป็นหลวงปู่ทวดไหม องค์นี้ใครผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่มาดูท่านไข่จริงนี่ อืมเขาเอาเสื้อผ้ามามาผมให้หมด
พี่ไม่ทันเดี๋ยวพี่
ขากลับไม่ทัน
ซ้ายเดี๋ยวพี่ถ่ายซ้ายซ้ายตอนซ้ายมือพี่ถ่ายได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขาขาออกอ่ะ
ตอนนี้ไม่ทัน
ขาออก